มาแล้วค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบ ครบค่ะทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแจกเด็กๆกันในวันที่ สองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ ถึงเวลาแล้ว นี่ไง คุณแม่ได้มาค่ะทุกคน วันนั้น อ่า น้องณิชาไหนโชว์เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะ ก็คือว่าน้องณิชาจะไปแจกเพื่อนๆเนาะ วันนี้เป็นวันซ้อมรับบัณฑิตน้อย ซ้อมใหญ่ค่ะ พรุ่งนี้รับบัณฑิตน้อย ทุกคนรอชม
ของจริง
รอชมด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแบบอัดคลิป แล้วก็ส่งให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะเลยสำหรับพรุ่งนี้ค่ะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวน้องณิชาก็
พรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้เรียนใช่ไหม
กินข้าว ไม่ได้เรียนค่ะ รับบัณฑิตน้อยเลยลูก ก็เป็นกิจกรรมรับบัณฑิตน้อย
รับเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยเหรอ
ไหนน่ารักไหม นี่ค่ะทุกคน
รับเสร็จ คุณแม่รับเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จักเอ
จ้าเอ๋ นี่คือ นี่เลย มินิแบร์ จะเป็นพวงกุญแจ น่ารักน่ารักเลย ก็ทั้งหมด สามสิบ ตัว ก็ให้น้องณิชาไปแจกเพื่อนๆในห้องค่ะ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็ เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะไปส่งน้องณิชาเองค่ะ
ว้าย
โอเคค่ะ พร้อมยังคะกินข้าวกันเลยน้อง
น้องณิชาค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องณิชาจะไปโรงเรียนอีกแล้วนะคะ
วันนี้คุณแม่ไปส่ง ระหว่างรอรถวินมอไซค์ค่ะ เดินออกไปค่ะ เราไปรอปากซอยเลย ก็คุณแม่นั่งวินมอไซค์แล้วกันเนาะ เพราะว่าเช้าๆรถติดก็แคล้วคลาดปลอดภัย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเรานั่งบ่อยแล้ว ก็น่ะ พี่เขาก็ขับ โอเค ขับดีค่ะ ค่อยๆไป
ต้องอยากได้ไปพรมนาดา
อ๋อ เดี๋ยววันที่สี่คุณแม่พาไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งพรุ่งนี้วันที่สอง
ค่ะ
อีกวันวันที่สามอีกวันวันที่สี่
ใช่ วันที่สี่เดี๋ยวคุณแม่พาไป อ่ะ สวัสดีลุงบอยก่อนเร็ว สวัสดีเช้าเช้า วันนี้ไปซ้อมใหญ่ นู่นนู่นนู่น เรนีอยู่ข้างในสวัสดีค่ะก่อนเร็ว วันนี้ซ้อม วันนี้ซ้อมใหญ่ อย่าไปพิง เดี๋ยวเสื้อดำ
เออขี้ฝุ่น
มาละ <laughs> ไหนพี่มาแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ซ้อมใหญ่ ซ้อมรับบัณฑิตน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้รับบัณฑิตน้อย
อันนี้คือสอบเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ โอเคปะ
รถตู้ไม่รับ